สวัสดีครับผม Galaxy T นะครับ วันนี้เรามาเล่น Roblox Map Tower of Hell กันนะครับ ไม่รู้จะหัวร้อนขนาดไหนวันเนี้ย นี่ Tower of Hell ไปเล่นกัน หัวน่าจะระเบิด ย่า จึ๊บ ไอ้ปิง อึบ อึบอุ้ย เออลืม ดีปิดเพลงทัน เกือบตัวแล้ว ไป ต้องใช้สมาธิละ อึบ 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 พลังแห่งการโกง อย่า อย่า ฟึบ ไม่ยอมหรอก ไม่ยอมหรอก ฮึบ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  ฮึบ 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 อย่า อุ้ยตก คิดว่าคนอย่างฉันน่ะ จะชนะได้เหรอ ฮึบ อุ้ยตก มันก็ไม่ได้ยากอะไรนะถ้าเล่นในคอมมันก็ง่ายเลยแหละ แต่จะอัดในโทรศัพท์ไงในคอมอัดแล้วค้าง นี่มันคนละช่องกันด้วยในคอม คนละ Google กันอะ โอเคไปต่อ ขึ้น ฮึบ โอ้ย ตานี้ต้องขึ้นไปให้ได้ อุตส่าห์เสียตังค์ละ เสียตั้ง80เนี่ย ฮึบ จึ๊บ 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 ฮึบ จึ๊บ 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 อะจึ๊บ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  อะจึ๊บ อุ้ย ผ่านสักที อะจึ๊บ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  จึ๊บ อะจึ๊บ ถึงด่านสามแล้วสวย ชึบ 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 โอ้ย รอดเฉยชึบชึบ ชึบเพื่อ อึบ อุ้ย ปิ้ง โอ้ไม่น่าเลย ได้11ไอ้นู่นละได้11 บาทละ ตกเฉย เกือบผ่านแล้วเมื่อกี้ปิง ไอชืบพลังไอชืบไอชืบไอชืบพลังไอชืบ พลังเนี่ยชืบ ทุย พอ ไป อึบ มันคูณ2แล้วอ่ะไม่น่าจะทัน โอ้ย โอ้ ร้อน ไม่ได้เปิดพัดลม แอร์ก็ไม่ได้เปิด ฟึบ ฟึบ ฟึบพลังไอชืบพลังไอชืบไปต่อ อย่า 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 หัวไม่ละ
อย่าโดดโดดโดดต่อไป
อย่าเรอย่าเร
โดด
อย่าเมโร
อึบ โดด
ไป โดดโดดไป ฉันต้องชนะ แค่นี้ก็ตกแล้วมันจะชนะได้ไงวะ ตาย ฟึบ โอเคไม่ทัน เปลืองตังวะ เปิดพัดลมแป๊บร้อน โอเคนั่งเล่นบนเก้าอี้แล้วโหดขึ้นแล้วไป จ้ะ ชึบชึบ ชึบ ชึบ ทำไมด่านแรกง่ายจัง ปึ๊บอุ้ยโดดไม่ถึง แย่ว่ะ อุ้ยอีกแล้ว ชืบพลังแห่งอาชีพ ต้องใช้อาชีพเพื่อจะชนะอาชีพอาชีพอาชีพ อาชีพอุ้ยรอดเฉย อาชีพ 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 อุ้ย ไม่รอด ชึบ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  ชึบชึบชึบ ชึบ ชึบชึบชึบ แย่ว่ะ ต้องผ่านไปให้ได้ มันก็ไม่ได้ยากอะไรหรอก แต่มันไม่มีสมาธิไงมันเลยแพ้ มันยากตรงไอ้เลเซอร์นี่แหละ น้ำกรดน่ะ อุ้ย อาชีพ รอด ไปต่ออย่า อย่า อย่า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  อย่าอย่า อย่าอย่าอย่าอาชีพอาชีพ ใจชีพทั้งคลิปเลยหรือไง ไปต่อโดด โดด โดด อุ้ยโดดเอ้ยถึงสักที อึบอึบ สวย ไป สุดยอดไปเลยนะฮะ เดี๋ยวขอตัดไปตอนอีกด่านหนึ่งเลยแล้วกัน มันมีคนซื้อไอ้นู่นอะยื้อเวลา โอ้แย่ โอ้แย่ให้ถึงด่านถัดไปเร็วๆน่ะ ไม่ต้องรอด่านถัดไปละเล่นด่านนี้จบไปเลย หัวร้อนแล้ว แย่ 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 อันสุดท้ายสวย ฟึบ อาชีพอาชีพ พลังแห่งอาชีพช่วยชีวิตข้าชึบ ชึบ ชึบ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  ชึบ อุ้ยรอด ชึบ ชึบชึบ อึบอึบอึบ ไปผ่านไปผ่านไป ปึ๊บ ต้องรอดให้ ได้เลย เฮ้ยจะถึงข้างบนแล้ว โอ้โห เกินไป ขึ้นไปขึ้นไป โอเคครับสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้แหละครับไม่เล่นต่อละสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ